โอ้บางคนเนี่ยถึงขั้นร้องไห้เลยนะฮะเพราะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับนี่คือบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่สนามแบดมินตันอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหลายสิบคนเริ่มทำการขนหีบบัตรเลือกตั้งไปยังท้ายสนามก่อนจะนำไปขึ้นรถบรรทุกปรากฏประชาชนมวลชนที่เขาปักหลักเฝ้าสังเกตการมาหลายวันแล้วก็ส่งเสียงโห่ร้องบางคนตะโกนร้องขี้โกงขี้โกงขี้โกงนะครับทำให้การขนย้ายก็ดำเนินไปได้แค่แป๊บเดียวต้องหยุดลงชั่วคราวเพราะเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่อยากมีปัญหากับประชาชนนะครับเขารู้สึกกดดันที่ถูกตะโกนโห่ด่าทอไล่ขณะที่เขาเองก็เพียงแค่มาปฏิบัติตามคำสั่งในการขนย้ายทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องเดินกลับเข้าไปหารือกับเจ้าหน้าที่กกต.ในพื้นที่และมีตัวแทนภาคประชาชนตัวแทนจากไอลอเข้ามาพูดคุยกันเอาผ่านไปประมาณ40นาทีครับทุกอย่างดำเนินต่อฮะ ขนย้ายต่อรอบนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็มาขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งใช้เวลาประมาณ20นาทีครับสามารถขนย้ายหีบและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นรถบรรทุก6ล้อได้ครบทั้งหมดโดยจะนำไปเก็บไว้ที่ศาลาประชาคมห่างจากสนามแบดประมาณ500เมตรแต่ทีนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอเนี่ยช่วงขนย้ายเนี่ยเห็นไหม ฝาหีบบางฝาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่เรียบร้อยจังหวะขนย้ายเนี่ยประชาชนเห็นแล้วก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีว่า500เมตรก็จริง แต่ไม่ว่าจะกี่เมตรเนี่ยถ้ามันไม่เรียบร้อยเนี่ย มันก็ไม่สบายใจอ่ะ
เม็ดเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องทำให้มันถูกต้องใช่ไหมคะอย่างถ้าล่าสุดใครไปตามอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเปิดภาพของ
ใช่ไหมฮะ
Reporter ค่ะ
ครับ
ไอตอนขนย้ายฝาหีบเปิดเลยค่ะ
เพราะว่าบางอันเนี่ยมันไม่ได้รัดไง
มันไม่ได้รัดอยู่แล้วอะค่ะ ทีนี้อย่างนี้ซึ่งการเคลื่อนย้ายหีบเลือกตั้งของพื้นที่ชลบุรีเขต1เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะเกิดหลังจากกกต.เขาแถลงไปแล้วล่ะว่าเมื่อไม่นับคะแนนใหม่เขาก็จะย้ายหีบแล้วนะคะและตัวแทนประชาชนที่เขาไปรอฟังที่โรงยิมเนี่ยเขาก็ฟังคำชี้แจงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเขาก็บอกว่าเรื่องของกิจกรรมครั้งนี้ขอกกต.นับคะแนนใหม่เนี่ยมันง่ายสำหรับเรา
ครับ
แต่มันก็คงจะยากสำหรับเขานะคะเมื่อจุดประสงค์ของเราถึงแม้มันจะไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยเขาใช้คำนี้นะว่ามันได้กระชากความอัปยศความน่าละอายความไม่โปร่งใสขององค์กรอิสระที่ชื่อว่ากกต.ค่ะ ตัวแทนประชาชนระบุอีกว่าพวกเราทำไม่สำเร็จไม่ได้นับคะแนนใหม่แล้วก็ได้ยกมือไหว้กล่าวคำขอโทษนะคะ
ครั้งนี้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ ผมเชื่อว่า มันเป็นน้ำพึ่งหยดที่
ก่อนจะพูดต่อว่าสิ่งที่ทำสำเร็จแน่ๆแล้วคือการได้กระชากหน้ากากแต่เรื่องที่มันยังไม่จบเพราะยืนยันจะอยู่สังเกตการณ์การขนย้ายหีบบัตรจนพ้นสายตาเท่านั้นเองนะคะส่วนการร้องเรียนกกต.ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดแล้วก็จะมีการเอาผิดกับกกต.
กว้างขวางมาก จุดประสงค์ของเรา ยังคง เชื่อว่า กิจกรรมครั้งนี้ ในการขอกกต.
ชุดนี้ด้วยค่ะ
นับคะแนนใหม่ จุดประสงค์ของเราถึงจะไม่สำเร็จ
มีต่อ
แต่มันได้กระชาก ความอัปยศ ความน่าละอาย ความไม่โปร่งใสขององค์กรอิสระที่ชื่อว่ากกต.เรื่องของร้องเรียนกกต.พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับปรบมือให้ทีมไอลอครับกับทีมทนายไอลอครับ จะดำเนินการให้ถึงที่สุด และเอาผิดกกต.ชุดนี้ให้ติดคุกให้ได้
โอ้เนี่ยฮะคุณผู้ชมทีนี้ที่ผมได้พูดเอาไว้ว่าเรื่องที่มันเหมือนจะจบนะแต่มันไม่จบคือ
ค่ะ
ปรากฏว่าตัวแทนภาคประชาชนเมื่อวานเนี่ย แล้วก็คุณสหัสวัตรคุ้มคงจากพรรคประชาชนนะฮะ
ค่ะ
เขาก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยก็แล้วกันนะว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาถึงวันนี้ มันเป็นยังไง
ค่ะ
มันมีใครไปทำอะไรกับใบขีดคะแนนหีบบัตรไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
คือสมมติจริงๆเนี่ยที่กกต.แถลงทั้งหมดเมื่อวานนะว่ามันยุบรวมบัตรได้ตัด cable tie ทิ้งไปแม้จะไม่ได้กลับมารัดใหม่ถ้ากล้องมันจับอยู่ทุกอย่างอ่ะมันก็จะจบทุกอย่างว่ามันตรงกับที่กกต.เขาบอกไว้จริงๆ
ครับ ก็จะไม่มีปัญหาถูกไหมฮะปรากฏวงจรปิดเนี่ยมีฮะแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีไม่ครบ
เอ้า
มีเป็นบางช่วงแต่ช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับที่มวลชนเขาอยากเห็นเนี่ยคือวันที่9กุมภาพันธ์ที่เป็นวันที่มวลชนเนี่ยเขาไปเจอใบขีดนับคะแนนอยู่ในถุงขยะจำได้ไหม
ค่ะ
ที่เขาไปดึงมาเนี่ยแล้วบอกมีแก้วกาแฟมีน้ำมีอะไรหกอยู่เนี่ย
ค่ะแต่กกต.บอกอันนั้นไม่ได้เป็นการทิ้งขยะนะเป็นการวางไว้เฉย
เป็นการวางเอกสารที่ยังไม่เรียบร้อย
ๆรอขนย้าย
ประเด็นคือ วงจรปิดช่วงนั้นไม่มีฮะ
อ๋อ
หายไปแล้วยังหาคำตอบไม่ได้ว่า มันหายไปได้ยังไงเกิดจากอะไรแต่เดี๋ยวบ่ายวันนี้แต่ละฝ่ายจะนำทีมช่างของตัวเองมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
บรรยากาศในสนามแบดโอเคละหีบไปหมดแล้วนะฮะประชาชนก็สลายตัวแล้วนะครับในเช้าวันนี้บรรยากาศก็เงียบเลยครับมีแต่เนี่ยรั้วเหล็กแบบนี้นะครับที่ตั้งอยู่กลางสนามคาดว่าเดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่จะมาเคลียร์เอารั้วเหล็กออกไปทั้งหมดนะครับแต่ภาคประชาชนเดินหน้าต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นทนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความประจำศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณเฟิร์นกนกวรรณตัวแทนภาคประชาชนไปยื่นหนังสือแสดงเจตจำนงในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ศาลจังหวัดชลบุรีและเดี๋ยวช่วงบ่ายครับตัวแทนภาคประชาชนและตำรวจจะร่วมกันตรวจสอบว่ากล้องวงจรปิดช่วงที่หายไปเนี่ย มันหายไปไหน
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้คนเนี่ยแหมกำลังจะดีๆอยู่แล้วนะยอมรับกันแล้วสงสัยก็มาอีก
ใช่แล้วก็ก่อนหน้านี้มวลชนเองประกาศกันแล้วนะคะว่าถ้าณตอนนั้นน่ะที่ใครถ่ายคลิปไว้หรือไลฟ์ไว้อะค่ะจังหวะที่ไปเจอไอ้พวก
ครับ
บัตรนับคะแนน cable tie ที่ลักษณะเหมือนว่าถูกทิ้งเนี่ยช่วยกันส่งข้อมูลมาหน่อยใช่ไหมคะถ้ากล้องมันไม่มีเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะคะหลักฐานจากประชาชนเองก็เนี่ยค่ะอาจจะได้ชัดเจนนะเพราะว่าตอนนี้ฝั่งมวลชนบางคนก็ถูกกกต.มีการดำเนินคดีแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ